चाकू खींचे या लाल ट्यूब में हवा भरे। ध्यान आकर्षित करने के लिए बत्ती मौजूद है।
เครื่องกำลังจะลงที่นิวเดลีนะครับ ตอนนี้ เวลาไทยอยู่ประมาณสองโมงสี่สิบนะครับ น่าจะมีคนจากสตูดิโอมารับ แล้วก็เข้าโรงแรมก่อนวันนี้นะครับ ก็ง่วงมากเพราะว่าใน flight มีแต่เด็กวุ่นวายมาก ไปเอากระเป๋าก่อน ตอนนี้นะครับก็มาถึงโรงแรมแล้ว ตอนนี้อยู่ในคาเฟ่ของโรงแรมครับ หาอะไรกินนิดหน่อย สั่งไก่อะไรไปก็ไม่รู้กับข้าว แล้วก็น้ำ จริงๆเมื่อกี้เดินไปตลาดมาแต่ว่าไม่มีอะไรที่ที่ทานได้ก็เลยต้องกลับมากินที่โรงแรม เดี๋ยวดูกันนะครับว่าเมนูที่สั่งมันจะออกมาเป็นยังไง กินได้ป่ะไม่รู้รสชาติเหมือนแกงเผ็ด แต่ไม่อร่อย กินได้ ต้องกิน ที่โรงแรมนี้นะครับ เขาก็มีลาวช์ที่เป็นส่วนกลางด้วยนะครับ เดี๋ยวพาดูลาวช์ก่อน ก็เป็นห้องแอร์ เอาไว้นั่งดูทีวี เล่นอินเทอร์เน็ต มีเหมือนเป็นส่วนกลาง เหมือนกับโฮสเทลทั่วๆไปนะครับ มี shelf หนังสือนั่นนี่ให้อ่านกัน มีเกมนั่นนี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูฝั่งโรงแรมนิดหนึ่ง อันนี้คือด้านนอกของโรงแรมนะครับ Bloom Rooms นะฮะ ก็เป็นโฮสเทลแหละจริงๆแล้วคิดว่าน่าจะเป็นโฮสเทลเล็กๆ เป็นโรงแรมเล็กๆนะฮะ มีอยู่สามชั้นนะครับ เป็นห้องเล็กๆนะครับ ด้านล่างที่เราอยู่ ด้านล่างของของเอ่อ ลาวช์ก็จะเป็นคาเฟ่ที่เราไปรับทานอาหารกันนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ซึ่งแถวๆนี้เนี่ย ถ้าจะไปไหนก็คือต้องเรียกรถอย่างเดียว อ่ะให้ดูลาวช์ที ก็สำหรับวันแรกนี้นะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยสรุปแล้วก็คือเดินไปตลาดมา ซึ่งดูจากแผนที่ตอนแรกนึกว่าอยู่ใกล้โรงแรมมาก ไปถึงก็กินอะไรไม่ได้เลย ก็เลยต้องกลับมากินที่โรงแรมเหมือนคลิปก่อนหน้านี้ แล้วก็ต้องรีบกลับมาเตรียมตัวเพื่อจะสอนพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ผมสอนและเป็นสอนคลาสแรก High Heel นะครับ แล้วก็เอ่อเจอเพื่อนอีกสองคนเดินไปหาเพื่อนมา แล้วก็แต่ว่าไม่ออกไปกินข้าวกับเขาแล้วเพราะว่าเหนื่อยมาก อากาศร้อนมากครับที่นี่ประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ตอนช่วงหกโมงเย็น เอ่อตอนนี้ก็เตรียมตัวอาบน้ำ เมื่อกี้ลองชุด ลองรองเท้าอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้ตื่นมาค่อยว่ากันอีกที วันนี้ไม่ไหวแล้ว อาบน้ำเสร็จก็จะนอนแล้ว บ๊ายบาย